ครับวันนี้ส่วนของ Market Strategy นะครับเราก็มีการทำ Earning Preview สำหรับไตรมาส1นะครับโดยการเบื้องต้นภาพรวมเนี่ยเรามองว่าไตรมาส1อาจจะโตไม่ได้เยอะในแง่ของตัวกำไรสุทธินะโตแค่ 6% นะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของตัว Inventory Gain ในส่วนของตัวกลุ่มพลังงานนะแล้วก็ปิโตรเคมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยอาจจะดูโตไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดลองมาดูที่ตัวกำไรหลักนะก็คือตัว core profit เนี่ยจะเห็นว่ากำไรโตค่อนข้างดีทีเดียวนะประมาณ 26% year on year นะฮะเทียบกับปีที่แล้วนะก็แสดงให้เห็นว่าถ้าไม่รวมเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของตัว inventory gain ต่างๆเนี่ยกำไรของตัวเซ็ตโดยรวมเนี่ยก็ยังโตได้ดีอยู่นะฮะ ในระดับ ลงราย sector เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวประมาณการเบื้องต้นนะครับมีทั้งไตรมาส1นะแล้วก็ไตรมาส2ด้วยภาพรวมเนี่ยไตรมาส1อาจจะดูโต 6% นะ Core Earning โต 26 แต่ถ้าเกิดลงราย sector ดูว่า sector ไหนเนี่ยโตดีนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มที่โตได้เยอะๆเกิน 30% ขึ้นไปเนี่ยก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะอย่างกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างนะฮะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะกลุ่มพลังงาน กลุ่ม Healthcare นะพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่ยังโตได้ค่อนข้างดีในส่วนของตัว Core Earning ของเขานะในไตรมาส1นะซึ่งถ้าเกิดมองต่อเนื่องไปในช่วงไตรมาส2ด้วยเนี่ยนะก็หลายๆ sector ก็ยังเป็น sector เดิมอยู่นะอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังโตดีต่อเนื่องนะกลุ่มรับเหมาก็โตดีนะกลุ่ม นิคมอุตสาหกรรมนะยังโตดีต่อเนื่องเหมือนกันEnergy นะเรื่องของราคาน้ำมันก็ยังดีกว่าปีที่แล้วเหมือนเดิมนะฮะ ตัว media นะก็โตดีทีเดียวนะเทียบกับปีที่แล้วไตรมาส2นี่จะโตได้ถึง300กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะตัวที่เพิ่มเข้ามาในช่วงไตรมาส2เนี่ยจะเป็นตัวกลุ่ม consumer นะที่ไตรมาส1อาจจะโตไม่เยอะนะแต่ว่าไตรมาส2เนี่ยกลับมาโตได้ถึง30กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับตัวกำไรคาดการณ์สำหรับไตรมาส1และไตรมาส2ที่จะเกิดขึ้นนะส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของรายหุ้นให้ดูทั้งไตรมาส1แล้วก็ไตรมาส2เลยนะว่า top 10 ของกำไรที่จะโตได้ดีในช่วงไตรมาส1มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไตรมาส2มีอะไรบ้างซึ่ง list เต็มๆนะไปดูใน report ได้นะครับที่ออกไป เมื่อเช้าวันที่ 12 เมษายนนี้นะครับ ใน report ก็จะมี list สำหรับไตรมาส1นี่ให้ครบประมาณสัก100ตัวเลยนะฮะส่วนไตรมาส2เนี่ยจะให้ top 30นะที่จะมีกำไรโตดีสุดนะครับ เทรนด์ของการปรับประมาณการของเซ็ตโดยรวมนะ EPS โดยรวมเนี่ยในช่วงเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาก็กลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะตัว EPS ของปี 22 ขึ้นมาที่ 96.2 แล้วนะเทียบกับเมื่อ 2 เดือนก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ94 อยู่เลยนะนี่ก็ขึ้นมาละระดับ 1 ของปีหน้านี่ก็ขึ้นมาเป็น 108.4 แล้วนะก็ทำให้กำไรปีนี้ปีหน้าเนี่ยโตเกิน 10% ทั้ง 2 ปีเลยนะในแง่ของตัวประมาณการของตัว Consensus ใน Bloomberg นะครับ ในช่วงระยะสั้นอาจจะมีการ pause บ้างหยุดบ้างนะในแง่ของการปรับประมาณการขึ้น ในช่วงไตรมาส 2 นี้แต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์การสู้รบในรัสเซียยูเครนจบลงนะแล้วก็เรื่องของตัวโควิดต่างๆเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นประเด็นอีกเราคิดว่าโมเมนตัมของการปรับ earning ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ